ไม่อยู่ นี่ ไม่โดน กูจะประสาทจะแดกกับพวกมึง เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ ลากไปเลยลากไปเลย นี่ไงโดนโดน อย่างเงี้ยโดน เรียบร้อยนะฮะน้องโหยหานะฮะ เรียบร้อยนะฮะ คือจังหวะ ปลาวิ่งนะครับสวนกันนะฮะแล้วผมก็วัดสวนกันพอดีนะฮะชอนเดฟ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ จั๋งดุ๋งกระโดดวัดโชว์ไปหนึ่งทีนะฮะไม่ได้เห็นกันมานานนะฮะท่าไม้ตาย ก็สวัสดีครับในเช้าวันที่สดชื่นอีกแล้วนะครับฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นไปอะไรไม่ได้นะครับฝนตกเยอะๆแบบนี้ก็ต้องเป็นน้ำท่วมนานะสิครับวันนี้จะมาตะเวนหาปลาช่อนน้ำท่วมนากันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันฮะวันนี้น้ำท่วมนาบางปะอินจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเป็นเริ่มต้นฤดูกาลน้ำท่วมนาละไปดูกัน น้ำก็จะเริ่ม เนี่ยนะครับขึ้นมาที่นาแบบนี้นะครับ หมายที่เราจะหาก็เป็นแบบ ตามบ่อน้ำนะครับข้างนาที่มันเคยมีพวกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะผักตบชวาหรือจอกแหนแน่นนะครับเวลาน้ำท่วมขึ้นมาปุ๊บปลามก็จะลอยออกมา บริเวณนาแบบนี้นะครับก็ทำให้เราแบบ มีโอกาสที่จะเจอตัวปลาสูงนะครับ ก็ต้อง อาศัยดวงนะฮะว่า จะเจอตัวมากน้อยยังไงนะครับแต่มีโอกาสลุ้นสูงนะครับในโอกาสที่นาน้ำท่วมแบบนี้นะฮะ กัดไม่โดน กัดไม่โดนนะฮะ ลงไปปุ๊บแม่งใส่เลยสัตว์ มา ไปให้แม่นนั่นแหละ เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ เข้าย่าวะ วัดไว้ก่อนนะ วัดไว้ก่อน วัดไว้ก่อน เหมือนติดหญ้านะแต่ก็วัดไว้ก่อนนะครับ เคโบนะจ๊ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต้มแรกสวยๆนะฮะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ มันอยู่ในป่านะครับ การเลือกหมายนะครับชี้ไปตรงนู้นนั่น นะฮะเราตีเข้าไปตรงที่มันเป็นกอหญ้าไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีตัวอยู่นะฮะ กัดไม่ยากนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตีเหยื่อลงไปนะครับ ขยับ2ทีนะครับตึ๊บตึ๊บวิ่งมาใส่ตึ้งครั้งแรกนะครับ กัดไม่โดนนะครับ หมายต่อไปนะพยายามตีให้เลยนะครับ ให้เลยอุปสรรคนะครับ กอหญ้าตรงที่มันอยู่นะฮะเพื่อความเนียนนะครับ เหยื่อตกปุ๊บ ไม่ต้องกอแรงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกอเร็ว กระดกกระดกกระดกนะฮะ ให้แบบมันจับเป้าได้แบบชัดเจนนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็เข้ามาใส่เลยนะครับ อาจจะเป็นต้นฤดูนะ มันก็เลยแบบยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ เบ็ดไทยสตรีทนะครับ 3O นะ ตัวนี้น่าจะเป็น 3O นะครับ กับ ไอ้ปล้องนะครับ ไอ้ปล้องนะครับ จากพริ้มนะฮะ เบ็ดไทยสตรีทคมแข็งนะครับ ตึ้งเดียวเนี่ยแก้มแตกไปเลยนะครับ แล้วก็มากับสาย PE Viper Thailand นะครับ เป็นรุ่นพรีเมียมนะ PE 2.5 นะครับ กับปลาช่อนไซส์สวยๆ เรียบร้อย โดดวัดดิครับ วัดดิครับ เข้าปากอยู่นาน โหโคตรจ่อยนะฮะ จ่อยจริงจังเลย เฮ้ยเย็ดแค่กัดใหญ่ โดนปะ โดน โดน วิ่งไปดิ วิ่งไปดิ วิ่งไปเอา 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 ไปเอาจ่อ ไปจ่อเลย งัดเลย งัดขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว เย็ดแค่โอ้โหบัด ชะโด บัดโดนชะโดนะฮะ เช็ดแค่ โหหล่อแต่เช้าเลยอ่ะ วันนี้วันของบัสจริงๆอ่ะ บัสคนนี้นะฮะ
เป็นไง
โดนชะดนนะฮะ ลุยนะฮะ ก็ใส่บูทกันไปเลยสิครับ
นี่ยาวด้วย
แจ็คเป็นคาวบอยอ่ะ แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย
ข้างบนเป็นยางปะ
คุณยาง
แต่บาง
ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่า ไอ้พวกนาน้ำท่วมเนี่ยตีสุ่มสี่สุ่มห้าก็ใช่ว่าจะเจอนะฮะ เป็นไปได้นะครับ เราก็ต้องดูหมายที่มันอยู่ใกล้คลองหรือใกล้บ่อน้ำนะครับ ที่มันเป็นอยู่ข้างนานะฮะ ในการเลือกหมายนาน้ำท่วมนะฮะ ตรงไหนที่ใกล้คูน้ำหรือบ่อน้ำกลางนาอะไรแบบนี้นะฮะ มีโอกาสที่ปลาช่อนมันก็ จะ ล้นน้ำท่วมนะครับ ล้นน้ำแล้วก็ เที่ยวหาที่แบบ หากินนะครับตะเวนเพ่นพ่านไปทั่วนะฮะ ไป บางนานี่คือ อาจจะเป็นน้ำนะครับเขาเรียกอะไรน้ำฝนฝนตกแล้วน้ำท่วมขัง เป็นน้ำฝนท่วมขังนะครับ มันก็จะไม่มีตัวนะฮะ มันก็จะดูเหมือนว่าเป็น นาน้ำท่วมเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะตีนานี้นะครับ เพราะว่านานี้ติดกับบ่อ นาหน้านี้ฮะติดกับบ่อนะฮะ มีหมานำด้วยนะครับ ถ้าเธอมีอยู่เธอก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละเธอจะไปอยู่ไหนได้ ไม่ใช่ช่อน ถ้าช่อนก็คงเป็นบล็อกแป๊ก โอ้ยโอ้ยมีเจอแล้วหนึ่งตัว เจอแล้วหนึ่งตัว กัดคลึ้มเลยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะไม่ต้องส่งนานนะฮะ ผมจะเข้ากอหญ้านะครับ วัดลูด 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 วัดวืดนะฮะวัดแบบ กด free spool วัดคิดไงมาอยู่ไม่รู้นะเมื่อกี้เหมือนกับว่ามันอยู่ตรงกอหญ้านะแล้วก็เลยแบบลังเลอะลังเล เอาหมายหาต้องหาตัวอื่นแล้วแหละตัวนี้แม่งคงไม่กัดแล้วแหละ มียุงกัดหู มีปลาหนึ่งตัวนะฮะ เรียบร้อย ไม่โดนว่ะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอ้ยอยู่ตรงผักบุ้งแต่กัดไม่โดนมึงอะไรของมึงวะ ปลามันไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ก้านคอจิ๋วนี่ก็ JR นี่ก็น่าจะบาปได้เลยอ่ะ กัดแบบพอดีเต็มคำ ลดขั้นวัดเลย ไป เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนแอคนะฮะแล้วก็ เรียบร้อยเรียบร้อยดีครับ นี่ไงครับ บอกกันนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนแอคได้ผลนะฮะก็เป็นก้านคอ JR นะครับใส่เนลบูสเตอร์ไป2กรัมนะครับแล้วก็เบ็ด1องค์ thaistreetfishing นะครับ กับ ไอช่อนไซป๊อกนุนี้อี
ไม่มีอะไรกินแล้วบอก
นี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนแล้วคราวนี้ยากแล้วเนี่ยอยู่เลนเนี้ยยากแล้วทำไงดีวะ ไม่อยู่
ตกใจ
ไม่ โอ้ยนูนเลยนูนเลย
ม้วนเลย หาเฮ้ยเหี้ยเสือกติดเยอะ
หมดรันเวย์ซะก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน เช็คเบ็ดดีๆนะฮะ มีโอกาสที่มันจะสไตล์แน่นอนนะฮะอย่างนี้
มาแล้ว
มึงแค้วคาดจังเลยจิบนี่เลย
ไอ้ที่มันกัดที่อะไรกันวะ
อุกรเนียนแล้วนะช้าแล้วนะ
เหี้ย
ยังไงของมึงวะเนี่ย
มันหิวจนตาลายไปเลย งับผิดงับถูกเอ้าโดน
ไม่โดน
อะไรวะ ตามมาจวง
กูจะประสาทจะแดกกับพวกมึง กัดแล้วกัดอีกนะครับกัดซ้ำกัดซาก เอา มาดิ
ดอกไอ้เหี้ย
เย็ดแค่ สุดยอด สุดยอด ทำไมมึงไม่โดนวะ ให้โอกาสใหม่นะฮะ เรียกมันออกมา
มาแล้ว ตุ๊บ
เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ พันกิ่งไม้เอาแล้วนะ
อยู่ปะ มันหลุดเหมือนคาย ตายแล้วมั้ง
ไม่รู้ว่าวัดไว้ก่อนนะ อยู่ดีครับ ต้องลงไปเอา เจ็ดแค่ไปใส่แม่ง ดีด้วยยกแม่งขึ้นมาเอาลุด ยกแม่งขึ้นมาเอาลุด
หลุด ยี่ยกมันสะบัดพอดีหลุดเลย
ใช่ใช่ใช่ยกแล้วมันติดกิ่งไม้แล้วก็สะบัด เปลี่ยนสีเหยื่อ เพื่อการหลอกล่อมัน
กัดอีกที
โอ้โหนี่มันวันวัดว่าว
นี่ ขึ้นคลิป
ลากไปเลยลากไปเลย ลากไปเลย เฮ้ยไม่
การประสาทหลอนจัด
ลากไปเลยนะฮะ แม่งลากไปเลยนะเมื่อกี้ลากไปแล้วอะ แล้วคายทันทีเลย อะไรของมันวะ เปลี่ยนรันเวย์ก่อน รันเนี้ยสวย
เอาเอาเอา
เค3คอมโบนะฮะ กูชะลอแล้วนะ
เอา กัดเหี้ยอะไรของมึงวะอยู่
นี่ไงโดน อย่างเงี้ยโดน จนได้นะได้จนได้ เฮ้ย เอาจนได้นะฮะ เคโคตรดาบอ่ะ นี่มันนายดาบนะ ช่อนนายดาบ เมื่อกี้นะครับเป็นช็อตแบบ หิวโหยนะครับโหยหาความรักความเมตตามากนะฮะดูผอมโซเชีย ในบ่อนี้มัน ไม่มีอะไรให้มันกินแล้วนะฮะ พักกลางวันมานะครับแล้วก็มาพักเจอตัวนี้เข้านะครับหมายนี้นะครับ เป็นหมายบัวเดี๋ยวลองตีซ้ำๆดูผมว่าน่าจะมี น้องแบบผู้หิวโหยความรักความเมตตาอยู่อีกเยอะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปปล่อยบ่อนอกดีกว่าไปปล่อยบ่อน้ำดีกว่านะก็เป็นไอ้ปล้องดำนะครับตอนแรกมันเป็นไอ้ปล้องสีใสนะฮะ กัดไม่แม่นนะครับกลัวว่าเป็นเหยื่อใสอำพรางหรือเปล่านะก็เปลี่ยนดำลงไปให้นะ แล้วก็มากับสาย PE Viper นะครับรุ่นพรีเมียมนะครับ PE 2.5 นะฮะ ก็นุ่มลื่นตีไกลดีนะครับลองใช้ดู ไอ้ปล้องไอ้ปล้องเบ็ดไทยสตรีทนะครับ 4O จ้าบ เดี๋ยวลั่นยาวต่อนะครับ ลายเดิมแล้วค่อยแบบขยับมาเป็นลายนู้น เอาลายนี้ก่อน เฮ้ยใช้คลื่นวะ
พุ่งมาแล้วน่ะ
เรียบร้อยนะฮะ น้องโหยหานะฮะ น้องโหยหานะครับ ความรักความเมตตานะฮะ วิ่งไปเอานะฮะ ต้องวิ่งไปเอานะครับ ไม้เดียวโดนนะครับมันมีจิบนะฮะ ไอ้ปล้องสีดำตัวเดิมหมาน ปลดแล้วตีใหม่ ถือว่า3ตัวแล้วนะครับหลุด1นะฮะ มาดูต่อไป ว่ายังจะ มีตัวกัดหรือเปล่าแล้วก็จะระแวงเบ็ดไหมนะฮะ
เอาเลย เอาเลย
เรียบร้อยนะฮะไปนะฮะ ไปดิครับ ไม้เดียวโดนนะฮะ นายดาบ เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหมายปาฏิหาริย์นะฮะหมายอย่างเงี้ยหมายปาฏิหาริย์ เท่3ตัว3ไม้
นี่ถ้ามนุษย์อ้วนเป็นโล
อดีตเคยเป็นโลไง
ตอนนี้ไม่ถึง
อ่ะถ่ายให้เพื่อนดูหน่อย3ไม้3ตัวหลุด1จริงๆต้อง4ตีต่อตีต่อดูซิว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะฮะ
เอา
ติดบัวก่อนนี่ฮะ
แสดงว่ามันอยู่แถบนี้นะ แถบต้องฝั่งซ้าย
ฝังเบ็ดก็ดีแล้วนะ ใหม่ๆนะฮะ กระโดดซัดเลยนะฮะ โดนไหมล่ะ โดนนะฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กันลอย
โอ้โห เรียกกันว่า วัดกันมือไม้อ่อนเลยนะฮะ
กันลอย
<laughs> ไงช็อตเด็ดเลยว่ะ
กันลอย
<laughs> โอ้แม่งโคตรตึงอ่ะคือจังหวะ ปลาวิ่งนะครับสวนกันนะฮะแล้วผมก็วัดสวนกันพอดีนะฮะ โอ้โห ชอนเดฟ โคตรเดฟ ไปปลด ตีต่อ ภารกิจย้ายบ่อ คือตรงนี้น้องเขาหมดอาหารการกินแล้ว กับด้านเหยื่อใช้ได้ต่อนะครับ ถ้าเหยื่อมันพังนะฮะ
ไซส์พอกันหมดเลยนะ เท่ากันเป๊ะ
ไม่แต่คือไม่น่าเชื่อมันไม่ตื่นเลย
<laughs> ขนาดแบบหลายตัว
ขนาดแบบโคมคามขนาดนี้แล้ว วัดนี่มือไม้อ่อนไปหมดแล้วคุณเนี่ย ระแวงละ
ผมว่าแม่งระแวงสีว่ะ
เหรอ
สีมันเด่นแล้วก็
ลองสีเข้มลองสีเข้มลองสภาพหมายแล้วก็ต้องเปลี่ยนสีนะฮะ สีนี้หมายนี้ชอบดำ เดี๋ยวคอยดูนะว่า ดำปุ๊บจะแดกปั๊บเลยหรือเปล่า
เนี่ยแล้ว
นู่นนะดูชายปือ อ่ะลองดูสีดำ นั่นไง สีดำก็เอาเลยดิ ไปทางซ้ายไปทางขวาละ หลุดหรือคายก่อน
หลุด เหมือนยังอมไม่เต็ม
ไม่ถ้าเช็คนานกว่านี้ก็เสี่ยง
เข้าบัวไง
ธรรมดานะครับเป็นธรรมดา แต่ไซส์เริ่มเล็กลงนะ
ดูนิดนึง
โอ้กัดหาง กัดหางเข้าไปเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเหยื่อก่อน ไอ้ปล้องนะครับปล้องใหญ่ เล่นปล้องใหญ่ใจต้องนิ่งนะฮะเพราะว่าปลามจะกัดดี ไปให้ไกลไปให้ลึก ไม่โดนอีก โดน เรียบร้อย ในดาบ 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 โอ้โหในดาบมาอีกแล้ว
โอ้โห ดับจิ๋ว
ในดาบนะฮะ เต็มๆนะฮะไอ้ปองเขียว เจอไอ้ปองเขียวก็เลี้ยวเข้าใส่ไปเลยดิครับ สุดยอดปลา ปลดไปใหม่ อยู่ในบัวจริงๆ
แต่แม่งเอายากนะในบัว ต้องแบบจังหวะนั่น
นี่ไง มานี่ตีเนียนฮะ
มาแล้ว
เรียบร้อย โดนไหม โดนฮะโดนฮะ มันก็โดนจั๋งดุ๋งกระโดดวัดไปดิครับ ฮะ
คนที
จั๋งดุ๋งกระโดดวัดโชว์ไปหนึ่งทีนะฮะไม่ได้เห็นกันมานานนะฮะท่าไม้ตาย เจอรี่เล็กสีดำนะฮะยัดเนวเข้าไปนะครับ จากไทยสตรีทนะครับเนว กัดอยู่เลยเปาะแปะ แล้วก็ นี่แน่นๆเนียนๆ ไป ลดขนาดไซส์นะครับเพื่อลดการระแวง เนี่ยครับใส่เนวแล้วมันจะตีไกลนะครับ เรียบร้อยนะฮะ วัดบินดีครับ วัดบินดีครับ <laughs> เหยื่อเล็กปลาเล็ก เปลี่ยนสายเหยื่อนะครับเพื่อลดการระแวง ก็เป็น เจอรี่ JR
กลืนเลย
ลดการระแวงตัวนี้ปล่อยไหนปล่อยข้างบนนะ
ปล่อยนี่ก็ได้ตัวเล็ก หรือจะปล่อยข้างบนปล่อยข้างบนไปปล่อยทีเดียวเลยที่ว่าสองเสา
ปล่อยข้างบนดีกว่า เฮ้ยโทษ ปองใหญ่เนี่ยมันจะเล้ากัน
มาแล้ว วิ่งใส่ป้างมาเลย
เรียบร้อยนะฮะ ไม่โดน ล้วงจากนู้นมานั่นโอ้โห
นั่นไงกัดเลย
โอ้โหกัดไกลแล้วว่ะ
กัดเลย
กัดไกลแล้วว่ะ กัดไกลกัดไกล เอานะ ลุดลุดลุด อยู่
อยู่ไหม อยู่ดิ
กัดไกล เย็ดเค ไซส์ไม่ใหญ่นะฮะ แต่กัดไกลแบบนี้มันต้อง จั๋งดุ๋งกระโดดวัดไปดิครับ ไอ้ปล้องนะครับสีอะไรไม่รู้น้ำเงินดำ โคตรเฟี้ยวไปปลดตกต่อ โหตัวน้อยหนึ่ง เอา
เอาอยู่สิ เอาไม่อยู่
ไอ้เหี้ยติดบัวก่อน ไอ้เหี้ยติดบัว น้องหิวอ่ะ เรียบร้อย วัดเบาๆพอ เรียบร้อยใหม่แต้มนะครับ นี่ครับโดนมาอีกแล้ว ในดาบ ต้องนะครับสายใหญ่นะครับ
หลายตัวอยู่
อุ้ยยัดเท่ หายนะฮะ วัดเบาๆก็พอ วัดเบาๆก็พอ ตีแดกตีแดกนะครับ ไม่หมดก็เข็ด
น่าจะเข็ด
ไม่เข็ดนะครับไปนะฮะ เย็ดเท่ขาด
อ้าว
ขาด
ใหญ่มั้งน่ะ
อ๋อไม่ได้ขาดเหยื่อแหก ยิงจังหวะพลาดนะฮะ คือหมายแบบนี้นะครับ เช็คมากก็ไม่ได้นะฮะว่าก้านบัวนะครับหนาแน่นมากเลยนะครับเวลาปลามันกัดแล้วมันจะชอบ เลี้ยวไปเลี้ยวมาใต้ก้านบัวนะฮะ พอเช็ครู้สึกตึงๆปุ๊บเสี่ยงวัดไปเลยนะฮะโดนคือโดนไม่โดนก็เอาใหม่ เหนื่อยชิบหายวันนี้มันมากเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่ออีกทีนึงแล้วก็มาลองอีกตัวนึง เอาอีกตัวนึงถ้าได้ก็กลับบ้านไม่ได้ก็เลิกไป มันไง
โอ้ย
เรียบร้อยนะฮะ ตัวท้าย มากับอะไรไม่รู้โอ้โหใหญ่ เย็ดเท่
ช่อนคอมโบ
ใหญ่ ใหญ่
โอ้โหช่อนคอมโบ
โอ้โหปิดเกมได้สวยนะฮะ โอ้โหใหญ่แต่ดาบนะครับ เช็ดลูกใหญ่นะฮะแต่ดาบไปนิดนึงนะฮะ เสียดายเสียดาย ปองนะครับสีดำอำมหิตเหลือเกินนะฮะ เบ็ด1 O ไทยสตรีทนะครับก็ เช่นเคยนะครับ viperpethailand นะครับ
ทีโอ
พรีเมียม 2.5 นะครับ PE 2.5 เบ็ด 4O thaistreetfishing เนี่ยต้องเรียกมันจากในนั้นออกมา เรียบร้อย เรียบร้อยไม่ต้องวัดแรงนะฮะ ไม่ต้องวัดแรงเดี๋ยวน้องเขาเจ็บ ไม่ต้องวัดแรงน้องเขายังแรงกัดน้องเขายังจะไม่มีเลย <laughs> เห็นปะ ไอสัตว์แรงกัดแทบไม่มีเลยก็คาดว่าตัวนี้จะแถมนะครับตัวปิดคลิปตัวสุดท้ายนะฮะ น้องเขาไม่ค่อยมีแรงนะครับเขาอยู่ในบ่อที่ค่อนข้างที่จะอัตคัดอาหารการกินนะฮะ เนี่ยผอมเชียวนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อย เอาเขาไปปล่อยบ่อที่มันกว้างขวางกว่านี้นะครับสกอร์รวมประมาณเป็น10ได้ไหม วันนี้ก็ลาไปก่อนเลยดีกว่ายังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง JarnBee Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะฮะกระดิ่งติ้งติ้งเพื่อที่ว่าผมมีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะฮะไงก็ติดตามต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆคนนะครับรักทุกคนเช่นเคยครับ See you ครับผมบ๊ายบาย